ลูกอย่าออกไปข้างนอกเหรอจ๊ะโถราพันเซล ดูสิลูกช่างบอบบางอย่างกับบุปผา แต่ยังเป็นแค่ต้นกล้าอ่อนเต็มที เหตุผลลูกรู้ดีต้องอยู่บนหอนี้ ก็เพื่อปกป้องคนดี ให้ปลอดภัย หัวอกแม่รู้ดีวันนี้จะต้องมา อีกไม่ช้าลูกคงจะอยากบินหนี ยังไม่ถึงวัน เชื่อแม่สิ แม่รู้กว่าใคร แม่สิรู้ดี ฟังที่แม่ได้บอกชัด โลกนี้ช่างไร้กาจน่ากลัว แม่สิรู้ดี ฟังแค่นี้ก็ปวดหัวอันตรายรอบตัวมากมาย ทั้งพวกโรคจิตเถาวัลย์พิษและทรายดูดคนกินคนและงูอ๋อโรคร้ายจริง แถมแมงมุมยักษ์ คนมีเขี้ยวกับตายเยอะ หัวใจวายหยุดพูดถึงได้เลย แม่อยู่นี่ไง ปกป้องภัยที่คลายครั้ง แม่ได้แค่แนะนำลูกเอ้ย เลิกอิดเอื้อนเชื่อฟังแม่เหมือนเคย แม่รู้กว่าใคร <laughs> แม่สิรู้ดี โลกนี้ช่างน่าหวาดเสียวตัวคนเดียวไม่นานก็จอ ชุดก็หนีพร่องๆ ถ้าจงจ่องย่องเกราะโหคงไม่รอดถ้าหากเพลอ คิดไม่ค่อยทันคน ดูหล่นๆและลูกลักอ้ำอึ้งละมักจะ โอ้แล้วอีกอย่าง ชักมีค้างแล้วนะเธอเพราะรักลูกเสมอจึงพูดมา แม่เข้าใจลูกดี อยู่ตรงนี้คอยชี้นำแม่ขอร้องสักครั้งลูกจ้า ราพันเซล คะ อย่ามาขออนุญาตออกจากหอคอยนี้อีกเด็ดขาด ทราบค่ะแม่ แม่รักลูกมากเลยนะจ๊ะ หนูรักแม่มากกว่า แม่รักลูกที่สุด และมาไว้นะ แล้วจะรู้ว่า แม่รู้กว่าใคร